เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบห้า มกราคม วันนี้ในข่าวรอบค่ำนะครับเรามาเริ่มกันที่ทัศนะของพอล สโคลหลังเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง เมื่อช่วงค่ำวานนี้ โดยสโคลนะครับได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าณตอนนี้กองทัพปีศาจแดงกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้อย่างเต็มตัวแล้วครับนอกจากนี้ก็ยังได้ชมผลงานของเจ้าหนูอเลฮันโด การ์นาโชนะครับว่ามีความอันตรายมากๆหลังจากลงมาเป็นตัวสำรองและก็สร้าง Impact ให้กับทีมได้ทันที โดยพอล สโคลนะครับได้แสดงทัศนะถึงเรื่องดังกล่าวผ่านทาง บี ที Sport ว่าณตอนนี้ผมคิดว่าพวกเราได้เรียนรู้แล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้เมื่อมีความกดดันและพวกเขาก็ได้ยกระดับขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจน ในช่วงก่อนหน้าคุณเคยถามผมว่าแมนยูไนเต็ดอยู่ในวงโคจรลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้หรือเปล่าณตอนนี้ผมคิดว่าผมคงตอบว่าใช่นะแมนยูไนเต็ดมีลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวแล้วยิ่งหากว่านักเตะพวกเขานะฟิตพร้อมลงสนามแบบนี้ด้วยณตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีแต้มตามหลังแมนซิตี้อยู่หนึ่งแต้มซึ่งผมก็ยังคงมั่นใจนะว่าซิตี้น่ะเป็นทีมที่ดีสุดในลีกนี้และมันก็โอเคแหละที่ณตอนนี้แมนยูไนเต็ดชนะได้หลายเกมติดต่อกันแต่ช่วงเดือนมีนาคมและก็เมษายนมันยากมากที่จะเอาชนะได้อย่างต่อเนื่องแบบในปัจจุบันซีซั่นนี้อาร์เซนอลมาดีมากจริงๆพวกเขาดูเป็นทีมที่ดีมากๆแต่อาการบาดเจ็บอาจจะส่งผลเช่นกันนะและที่สำคัญพวกเขามีผู้จัดการทีมที่ไม่มีประสบการณ์ในการคว้าแชมป์ลีกหรือว่าการคว้าแชมป์บอลถ้วยมาก่อนอย่างไรก็ตามนะตอนนี้มันก็ยังมีเกมให้ลงเล่นอีกตั้ง ยี่สิบ เกมยังเหลืองานอีกมากมายที่ต้องทำซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แหละและสุดท้ายมันจะไปชัดเจนมากขึ้นในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนว่าใครกันแน่ที่มีสิทธิ์คว้าแชมป์มากที่สุดหลังจากเรื่องดังกล่าวนะครับพอล สโคลก็ได้ออกมาพูดถึงเจ้าหนูอเลฮันโด การ์นาโชบ้างโดยสโคลนะครับได้ออกโรงชมการ์นาโชว่ามีความอันตรายมากๆเลยครับกับการเล่นตำแหน่งปีกหลังจากลงมาสร้าง Impact ให้กับแมนยูไนเต็ดอย่างชัดเจนก็จะเป็นคนแอสซิสต์ให้กับมาคัส แรดฟอร์ดยิงประตูชัยให้กับทัพปีศาจแดงในเกมเมื่อวานที่ผ่านมาครับโดยพอล สโคลนะครับได้แสดงความเห็นถึงอเลฮันโด การ์นาโชว่าในชัยชนะของแมนยูไนเต็ดเกมนี้ผมคิดว่าเราต้องพูดถึงอเลฮันโด การ์นาโชเป็นพิเศษด้วยนะเขามีอิทธิพลอย่างมากในเกมเกมนี้เมื่อลงสนามมาผมคงต้องบอกว่าเขาสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนและก็มากกว่าแอนโทนี่ซะด้วยและเขาก็แสดงให้เห็นเมื่อลงสนามว่าเขามีความเร็วมีทักษะที่ดีมันดูเหมือนว่าเขาสามารถทำประตูหรือว่าเจาะแนวรับได้ตลอดเวลามันยิ่งทำให้แมนยูไนเต็ดดูอันตรายมากๆเลยล่ะในเกมรุกที่จริงแล้วผมอยากจะบอกแบบนี้นะเวลาที่ผมได้ดูแมนยูไนเต็ดลงแข่งอเลฮันโด การ์นาโชนะมักจะทำได้ดีทุกครั้งเลยล่ะที่ผมดูเขาเล่นผมคิดว่าเขาอันตรายจริงๆนะและผมก็คิดว่าในเกมที่ผ่านมา เขาควรจะได้ลงสนามก่อนแอนโทนีด้วยซ้ำที่จริงแล้วแอนโทนีเองก็มีจุดเด่นของตัวเองนะและก็อย่าเข้าใจผมผิดไปล่ะแต่ถ้าว่าอเลฮานโดร การ์นาโชน่ะเป็นคนตรงๆเขาไม่แคร์อะไรทั้งนั้นเขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่ไร้ความกลัวเมื่ออยู่ในสนามเขาอยากจะทำประตูหรือว่ามีส่วนร่วมกับประตูทุกครั้งเขามีความสามารถเกินพอที่จะทำแบบนั้นดังนั้นต่อจากนี้ผมก็หวังว่าเขาจะมีโอกาสลงสนามมากขึ้นเพราะว่าเขาน่ะอันตรายมากจริงๆเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของลุคชอกันบ้างนะครับหลังเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์โดยชอนะครับได้ออกมายอมรับว่าเขามีความสุขอย่างมากกับชัยชนะเหนือแมนซิตี้พร้อมกับออกมาระบุนะครับว่าทุกคนในทีมนั่นแหละช่วยกันหยุดความอันตรายของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ลงได้ครับโดยลุคชอนะครับได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ เอ็ม ยู ที วี ว่าสำหรับผมนะมีความสุขมากนะทุกคนภายในทีมมีความสุขมากๆและผมคิดว่าเกมนี้เราก็คู่ควรกับชัยชนะแล้วล่ะในช่วงครึ่งแรกเรามีโอกาสมากมายแต่ทำไม่สำเร็จแต่ในช่วงครึ่งหลังเรามีโอกาสและเราก็สามารถจัดการมันได้ผมภูมิใจมากๆเลยนะกับทีมและทุกคนที่ลงสนามในเกมนี้พวกเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะที่ลงมาและมีอิทธิพลต่อเกมเกมนี้มันช่วยได้มากเลยล่ะเมื่อพวกเขาพร้อมและก็สร้างความแตกต่างให้กับทีมของเราได้ส่วนเรื่องการหยุดเออร์ลิงฮาแลนด์ได้นั้นมันไม่ใช่แค่ผมกับราฟาเอลวารานเท่านั้นนะพวกเราทั้งทีมนั่นแหละช่วยกันเอาไว้ทั้งทีมเราเล่นเกมรับกันได้ดีมากๆจริงๆนี่คือเกมที่ยอดเยี่ยมที่ได้ลงสนามและเราก็สามารถคว้าสามแต้มในเกมสำคัญแบบนี้ได้ไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับนักเตะคนไหนเราก็ตั้งเป้าหมายในการคว้าสามแต้มและก็พาตัวเองไต่อันดับบนตารางคะแนนไปให้สูงที่สุดเสมอเราทำมันได้ในวันนี้และผมก็มีความสุขมากจริงๆก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าเราสร้างโอกาสได้มากมายนะในเกมนี้และในเกมต่อๆไปเราก็จะทำได้มากกว่านี้อีกมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนั่นแหละและหลังจากที่บรูโน่ ฟาร์นันเดสทำประตูตีเสมอให้กับเราได้เราก็ยิ่งรู้สึกได้ถึงพลังของแฟนบอลที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมพวกเขาคอยผลักดันเราตลอดและพอเราได้ประตูที่สองบรรยากาศในสนามมันก็น่าขนลุกมากๆเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟาร์นันเดสกันบ้างนะครับบรูโน่ได้ออกมายอมรับว่าเขาไม่รู้ว่าทั้งเขาและว่าแรดฟอร์ดนั้นล้ำหน้าหรือเปล่ากับประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็เป็นประตูแล้วพร้อมกับที่ออกมาย้ำนะครับว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดเล่นเป็นทีมแล้วจริงๆโดยบรูโน่ ฟาร์นันเดสนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ็ม ยู ที วี ว่า กับประตูตีเสมอของเรานั้นผมอยู่หน้าปากประตูของแมนซิตี้และทางมาคัสแรดฟอร์ดนะก็เห็นว่าผมอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราสองคนนะมีใครล้ำหน้าหรือเปล่าแต่ก็มีกองหลังเพียงคนเดียวที่อยู่ใกล้จุดนั้นและก็อยู่ใกล้ผมด้วยแต่ที่สำคัญนะจังหวะนี้กรรมการให้เป็นประตูแล้วเป็นเรื่องดีเสมอที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้เพราะผู้จัดการทีมมักพูดไว้เสมอว่าไม่เกี่ยวหรอกว่าใครจะเป็นคู่แข่งขอแค่เราน่ะคว้าชัยชนะมาได้ก็พอผมได้พูดไปก่อนเกมไว้ว่าตอนนี้เราเล่นเป็นทีมกันมากขึ้นแล้วและผมก็อยากจะย้ำอีกทีว่าเราเล่นเป็นทีมขึ้นมากจริงๆบางครั้งบางหนก่อนหน้านี้พวกเราแต่ละคนเหมือนเล่นกันเพื่อตัวเองตอนนี้คุณก็เห็นแล้วว่าทีมทีมนี้น่ะเล่นเพื่อกันและกันเท่านั้น สำหรับตารางคะแนนตอนนี้มันก็ไม่สำคัญหรอกว่าเราตามหลังแมนซิตี้กี่แต้ม เราต้องมองไปยังเกมข้างหน้าเท่านั้นแหละ แน่นอนว่าเราจะฉลองกับชัยชนะครั้งใหญ่แมตช์นี้ แต่จากวันนี้และก็พรุ่งนี้ไปเราก็จะตั้งสมาธิอยู่กับนัดต่อไปเท่านั้น เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างโดยทางเทนฮากนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้สปิริตภายในทัพปีศาจแดงต้องบอกว่าแข็งแกร่งอย่างมากครับ และตอนนี้ก็ต้องลืมเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วไปโฟกัสในเกมต่อไปกับคริสตัลพาเลซได้แล้วโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าเราได้เห็นกันแล้วนะ จากทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกมแมตช์นี้ เรายังสู้ต่อไป เรายังแสดงเห็นสปิริตภายในทีม พวกเขาสามารถรับมือกับอุปสรรคได้ เกมนี้มันมีช่วงที่ยากช่วง สามสิบนาทีแรกของครึ่งหลัง มันถือว่ายากมากจริงๆ แมนซิตี้หานักเตะที่อยู่ระหว่างไลน์ของเราเจอ โดยเฉพาะคายวอลเกอร์นี่แหละ มันก็เลยทำให้เกมมันยากมากขึ้น แต่เราก็กลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม เรายังคงเชื่อมั่นในผลการแข่งขันที่ดี นั่นคือสิ่งที่ทีมของผมสามารถทำได้ และผมก็ต้องให้คุณค่ากับสิ่งนั้น และมันก็คือผลงานที่ดีในเกมสำคัญด้วย ตอนนี้เราต้องลืมชัยชนะในเกมกับแมนซิตี้และโฟกัสในเกมต่อไป เราจะมองไปทีละนัด ตอนนี้เราจะคิดถึงเกมกับคริสตัลพาเลซคิดถึงเกมนัดต่อไปแล้ว เราจะฉลองกันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ จากนั้นเราจะเตรียมตัวสำหรับเกมกับพาเลซเราต้องมีพลังงานและโฟกัสที่ถูกต้อง มันคือเรื่องนั้นเลยล่ะ เราต้องฝึกซ้อมกัน และผมเองก็ต้องเตรียมลูกทีมให้พร้อมสำหรับเกมนัดต่อไปด้วย
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม